คำเตือน นิยายเสียงนี้มีภาพจำลองทางเสียงของความรุนแรงและเลือด อาจไม่เหมาะกับผู้ฟังบางท่าน โปรดใช้วิจารณญาณ
เครื่องประดับจะเลือกเจ้าของเอง เพราะมันตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับใคร ยินดีต้อนรับสู่ร้านของฉัน โคเชียเจม
ผลึกแห่งความว่างเปล่า ตอนที่สอง
เพียงแค่คุณแกล้งทำเป็นว่า คุณทำใจได้แล้ว และนำของขวัญจากร้านนี้ ไปแสดงความยินดีพูดประมาณว่า ขอให้รักกันนานๆ กับปากของคุณเอง แค่นั้น อีกไม่กี่วัน ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป
เธอพูดพลางเอียงศีรษะนิดๆ ยิ้มบางๆ เอกพึมพำในใจว่า
มันก็แค่หลักจิตวิทยา แค่ทำใจให้ยอมรับความจริง ความเจ็บปวดก็จะค่อยๆคลายลงเร็วขึ้น
แต่ไม่รู้ทำไม เขากลับรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ โดยไม่มีลมใดพัดผ่าน
ตกลงครับ
เจ้าของร้านเมื่อได้ยินดังนั้น ก็พยักหน้าช้าๆ และหมุนตัวเดินหายเข้าไปด้านหลังม่าน เงาของเธอเลือนหายไปในความมืด สลัวอยู่พักหนึ่งก่อนจะกลับออกมาพร้อมกล่องไม้ขนาดกลางพอดีมือ สีของไม้คล้ายไม้มะค่าเข้ม แต่ดูเงางามผิดปกติ ผิวไม้เรียบลื่นเป็นเงา ลวดลายเส้นไม้พริ้วเป็นคลื่น ราวกับถูกขัดเคลือบอย่างประณีต
ขอโทษที่ให้คอยนะคะ
เสียงของเธอนุ่มนวลเช่นเดิม แต่ในดวงตามีแววระยิบระยับ แปลกประหลาด คล้ายซ่อนบางอย่างไว้ข้างใน เธอยิ้มบางแล้ว ยื่นกล่องให้เอก เอกเอื้อมมือรับกล่องอย่างระมัดระวัง ความเย็นจากพื้นผิวไม้แล่นเข้าสู่ปลายนิ้วทันที เขารีบถามราคา และเมื่อเธอบอก เขาก็จ่ายทันที โดยไม่มีการต่อรองแม้แต่น้อย แม้จำนวนเงินนั้นจะมากถึง1 ใน 3ของเงินเก็บที่เขามีทั้งหมดก็ตาม ความลังเลมีอยู่ชั่วขณะ แต่ก็ถูกกลืนหายไปโดยแรงผลักดันบางอย่างในใจ เขาหันหลังเดินออกไปอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวเหมือนมีแรงถ่วงในอก พอเกือบถึงประตู เสียงเรียกที่ดังขึ้นกระทันหันจากด้านหลังทำให้เขาสะดุ้งเล็กน้อย
ห้ามเอาของที่อยู่ในกล่องออกมาเล่นนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
เธอโบกมือพร้อมรอยยิ้มที่มีเสี้ยวของความลับในนั้น ดวงตาเธอยังคงมองตามเขา นานกว่าที่ควรจะเป็น เอกก้มหัวให้เล็กน้อยก่อนเดินจากไป พร้อมกับกล่องไม้ในอ้อมแขน ราวกับมันเป็นสิ่งของมีค่า เขาเดินทางกลับบ้านโดยไม่แวะที่ไหน ใช้เวลานานกว่าปกติ สายตาเหม่อลอยตลอดทาง ขณะที่เสียงเครื่องยนต์คล้ายเสียงจิตใจเขาที่วนเวียนในห้วงความคิด เมื่อมาถึงบ้าน เขาค่อยๆ วางกล่องลงบนโต๊ะด้วยมือที่ไม่มั่นคงนัก ก่อนจะจ้องมันอยู่พักหนึ่ง ความสงสัยแทรกขึ้นทีละนิด ใจหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าตัวเองโดนหลอกอย่างโง่เง่า เขาค่อยๆ เปิดฝากล่องออกอย่างช้าๆ เสียงไม้เสียดสีกันเบาๆ ดังขึ้นในความเงียบภายในห้อง ภายในนั้นมีหน้ากากแฟนซีครึ่งหน้า คาดตาสีขาวไข่มุกเรืองแสงแผ่วเบา มันส่องประกายอ่อนในแสงไฟภายในห้อง ขลิบรอบดวงตาด้วยเส้นทองคำเงางาม เส้นลายพันกันเป็นรูปเถาวัลย์ เขาเผลอจะเอื้อมมือไปแตะมันด้วยความรู้สึกประทับใจปนอยากรู้ แต่ทันใดนั้น ความทรงจำถึงคำเตือนของเจ้าของร้านผุดขึ้นมา เขาชักมือกลับอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ
มันอาจจะหมองถ้าเราเอามันออกมา ก็ดูแพงดี หวังว่าคงจะถูกใจเธอนะนุ่น
เสียงของเขาแผ่วเบา
แต่แฝงด้วยความปวดร้าวที่ยังไม่จาง2 วันต่อมา เมื่อเตรียมใจพร้อมแล้ว เอกก็หยิบกล่องไม้ขึ้นรถในช่วงบ่าย เป้าหมายคือบ้านของต้นกล้า ที่เขารู้พิกัดจากเพื่อนสนิทที่ยังไว้ใจได้อยู่ ระหว่างทาง เขาแวะร้านเครื่องเขียนเล็กๆ ริมถนน มีไฟนีออนสีส้มสว่างจ้า และกลิ่นหมึกปากกาเจือในอากาศ
จะเขียนว่ายังไงดีนะ
เขาพึมพำขณะยืนอยู่หน้าชั้นการ์ด ตาลายกับลวดลายหลากสี สุดท้ายเขาหยิบการ์ดพื้นขาวเรียบ แล้วเขียนด้วยลายมือที่ยังคงสั่นเล็กน้อย
ขอให้ทั้งคู่โชคดี มีความสุขมากๆ ดูแลกันและกันให้ดีๆ
ก่อนจะวาดรูปโลมาขนาดเล็กมุมล่าง เพราะมันคือสัตว์ที่นุ่นชอบเสมอ เขาแปะการ์ดลงบนฝากล่องด้วยเทปใสอย่างตั้งใจ เมื่อถึงหน้าบ้านต้นกล้า ร่างกายเขากลับทรยศความตั้งใจอีกครั้ง ขาเขาแข็ง ราวกับถูกตรึงไว้กับเบาะ สูดหายใจลึกหลายครั้ง ก่อนจะกลั้นใจลงจากรถ เดินอย่างช้าๆไปกดกริ่งหน้าประตูเหล็กดัดสีเทา เสียงกริ่งแผ่วเบา แว่วออกไปในบ้าน แต่ไม่มีใครขานรับ เขากดซ้ำอีกสองสามครั้ง จนในที่สุดก็ยอมแพ้ หันหลังเดินกลับมาที่รถ ทันใดนั้น เสียงผู้หญิงสูงวัยเรียกเขาจากด้านหลัง หญิงสูงวัยร่างเล็กแต่ท่วงท่าคล่องแคล่ว เธอมีผ้ากันเปื้อนพันเอวเหมือนเพิ่งออกมาจากครัว เอกหันกลับมาพร้อมรอยยิ้มฝืด
สวัสดีครับ ป้า พวกเขาไปไหนกัน ป้าพอจะรู้ไหมครับ
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันจ๋ะ แล้วพ่อหนุ่มมีธุระอะไรเหรอ
อ้อ ผมเอาของมาให้พวกเขานะครับ
ฝากป้าไว้ก็ได้ เดี๋ยวป้าเก็บไว้ให้หนูต้นกล้าเขาเอง
ขอบคุณครับ นั้นผมฝากไว้กับป้านะครับ
เอกยื่นกล่องให้หญิงสูงวัยพร้อมยิ้มบางๆ และก้มหัวอย่างสุภาพก่อนจะขับรถออกไปช้าๆ เสียงเครื่องยนต์พาเขาห่าวไปจากความเจ็บปวดอีกครั้ง ขณะเดียวกันรถของต้นกล้าเลี้ยวเข้ามาในซอยจากอีกด้าน หญิงสูงวัยที่ถือกล่องไว้ในมือกำลังจะเดินเข้าบ้าน เมื่อเหลือบเห็นรถของเขาจอดอยู่พอดี
หนูต้นกล้าจ๊ะ เมื่อกี้มีคนมาหานะจ๊ะ ป้าเลยรับของไว้ให้
ต้นกล้ารับกล่องมาในมือ กล่องมีน้ำหนักพอประมาณ ฝาไม้เรียบลื่น เขาขอบคุณและรีบเปิดรั้วให้รถเข้าไปจอดในบ้าน
ต้นกล้าคะ มีใครเอากล่องอะไรมาให้คุณหรอคะ
นุ่นถามพลางเดินเข้าไปหา เขาหยิบการ์ดที่แปะไว้บนกล่องขึ้นมาอ่านข้อความ
ขอให้ทั้งคู่โชคดี มีความสุขมากๆ ดูแลกันให้ดีๆ ล่ะ เอก
ต้นกล้าขมวดคิ้วเล็กน้อย
เปิดฝากล่องออกก็พบหน้ากากสีขาวประกายไข่มุกขลิบทองงดงาม มันดูมีเสน่ห์จนเขาอดไม่ได้ ที่จะเอื้อมไปสัมผัส สัมผัสแรกคือความเย็นวาบ ราวกับวัตถุนั้นยังมีลมหายใจ เขาเลิกคิ้วน้อยๆอย่าประหลาดใจ แต่ไม่ได้เอะใจ
ไม่มีอะไรจ้านุ่น รีบแต่งตัวเร็วเข้า ผมไม่อยากไปถึงคนสุดท้ายของกลุ่มนะ
จ้า พอนะธุรกิจไฟแรง
แรงไหมล่ะเมื่อคืน
คนบ้า
เขาหัวเราะเบา
ขณะเดินไปวางหน้ากากไว้ในตู้โชว์ข้างประตู ด้านในมีแจกันดอกไม้แห้งและแผ่นหยก ตู้ไม้ขัดเงานั้นดูเหมือนสร้างมาเพื่อสิ่งของชิ้นนี้โดยเฉพาะ หน้ากากวางอยู่เงียบๆข้างในนั้น และมันยังคงเรืองแสง ตกดึกคืนนั้น ทั้งคู่กลับมาถึงบ้านในสภาพเมามาย กลิ่นแอลกอฮอล์คลุ้งฟุ้งไปทั่วรถ ราวกับรถทั้งคันกลายเป็นห้องเครื่องดื่มขนาดย่อม ต้นกล้าเดินเซไปเล็กน้อย ขณะพยุงนุ่นที่กำลังหัวเราะคิกคักไร้สติ แขนเธอพาดอยู่บนไหล่เขา น้ำหนักตัวทั้งร่างแทบถ่วงให้เขาล้มไปด้วย
ที่รัก วันนี้คุณดื่มหนักไปหน่อยนะ
เขาบ่นอุบในลำคอขณะหอบเธอลงจากรถ
พรุ่งนี้ต้องปวดหัวมากแน่เลย กินยาหน่อยไหม
น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า
แต่ก็แฝงความเอ็นดูไว้จางๆ เธอหันมามองเขาทั้งที่เปลือกตาหนักอึ้ง รอยยิ้มเปื้อนหน้า เสียงหัวเราะแผ่วเบา หลุดออกมาอย่างไร้สาเหตุ ก่อนที่ร่างจะทรุดฮวบลงบนโซฟา โดยไม่มีปี่มีขลุ่ย ต้นกล้าถอนหายใจเฮือกหนึ่ง เขาก้มลงอุ้มเธอขึ้นอีกครั้ง แขนขาเธออ่อนเปลี้ยราวกับตุ๊กตาผ้า ขณะเขาเดินพาเธอไปวางบนเตียง กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นเหล้าอบอวลอยู่ใกล้จมูก เขาค่อยๆ ถอดเสื้อผ้าเธอออก ด้วยความระมัดระวัง กลิ่นของเครื่องดื่มผสมกลิ่นเหงื่อและน้ำหอมจางๆ ยิ่งทำให้เขาเวียนหัว จากนั้นเขาจึงเดินออกจากห้องเงียบๆเพื่อไปหาน้ำดื่มแก้กระหาย เขาเดินตรงไปยังห้องน้ำ มือควานหาก๊อกน้ำแล้วตักน้ำซดรวดเดียวจนหมดแก้ว จากนั้นก็เปิดน้ำล้างหน้าซ้ำ หยดน้ำเย็นไหลผ่านแก้ม ผสมกับความเหนื่อยล้าและมึนงง เงยหน้าขึ้นสบตากับเงาในกระจก ดวงตาแดงก่ำ แก้มแดงเรื่อ หายใจถี่
พรุ่งนี้ค่อยอาบละกัน ปวดหัวว่ะ
เขาพึมพำเบาๆ ขณะใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้าแบบลวกๆ แล้วหมุนตัวกลับ ระหว่างเดินผ่านหน้าห้อง เขาเหลือบไปเห็นบางอย่างแวบที่พื้น สิ่งนั้นคือ หน้ากากสีขาวที่ควรจะอยู่ในตู้โชว์ มันวางนิ่งอยู่ตรงหน้าตู้ แต่ประตูตู้ยังปิดสนิท ไม่มีร่องรอยงัดง้างแม้แต่นิด เขาหยุดเดินทันที ขมวดคิ้วแน่น ความมึนงงและความรู้สึกไม่สบายใจกัดกินอยู่ในอก มือค่อยๆยื่นออกไปหยิบหน้ากากขึ้นมา สีหน้าฉายแววมึนงงปนระแวง แต่สุดท้ายก็ลองทาบมันกับใบหน้าอย่างช้าๆ ทันทีที่หน้ากากสัมผัสผิวหน้า ความรู้สึกแรกคือความเย็นวาบ และก็ตามมาด้วยความเจ็บแปลบเฉียบพลัน ขอบหน้ากากแปลสภาพฉับพลัน กลายเป็นหนามเล็กแหลมที่เจาะลึกเข้าไปในผิวหน้าอย่างรวดเร็ว
เสียงกรีดร้องสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ร่างของเขาเกร็งตัวด้วยความเจ็บปวด
มือทั้งสองพยายามกระชากหน้ากากออกด้วยแรงทั้งหมดที่มี
นี่มันอะไรกัน ใครก็ได้ ช่วยด้วย
เสียงตะโกนเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาโซเซพาตัวเองไปทางห้องนอน มือกำลูกบิดอย่างหมดเรี่ยวแรง
ขาไม่มีแรงเลย ทำไมกัน แขน ไม่
ร่างเขาทรุดฮวบลงกองกับพื้น เลือดแดงฉานไหลซึมจากใต้หน้ากาก แผ่ซ่านลงมาตามลำคอและเปื้อนเต็มเสื้อเชิ้ตที่ครั้งหนึ่งเคยขาวสะอาด ดวงตาเขาพร่ามัว ใจเต้นแผ่วลงเรื่อยๆ แต่แล้ว จู่ๆร่างเขาก็ค่อยๆลุกขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่เขาที่ควบคุมร่างกายนั้นอีกต่อไป ขาของเขาก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แต่เย็นเยียบ แขนยกขึ้นอย่างช้าๆ โดยไม่ต้องการคำสั่งจากสมอง ดวงตาเบิกโพลงด้วยความตื่นตระหนก แต่ร่างกลับเคลื่อนไหวราวกับหุ่นเชิด
ทำไมร่างกายของเราขยับไปเอง ทำไมเราควบคุมมันไม่ได้เลย
เสียงตะโกนในใจดังขึ้นไม่หยุด
คำถามวนเวียนอย่างคลุ้มคลั่ง มือข้างหนึ่งเอื้อมไปหมุนลูกบิดประตู ขณะที่ใจของเขาอยากกรีดร้อง อยากหนี อยากช่วยนุ่นที่นอนอยู่ในห้องนั้น แต่ร่างกายกลับไม่ฟังแม้แต่น้อย ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ เสียงบานพับดังเอียด คล้ายเสียงเตือนในความฝันร้ายที่กำลังจะกลายเป็นจริง
บางสิ่ง แค่รอเวลาจะกลับมา แล้วคุณล่ะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันเมื่อถึงเวลา